โอ้ย
อะไรเห็นแล้ว
วัยรุ่นนะเว้ย เอ๊ะ อาเจิม
เรื่องขอเช็คคลิปหน่อย
ไม่เล่นอยู่ตรงนั้นเลยครับอืม อืม ไหนไอโฟนตัวเองไปไหนแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ย หายเป็นหวัดแล้วสนได้แล้วนะ เออสนได้แล้ว หายเป็นหวัดแล้วคร
เออั
บ
ยิ้มหวานคร
หายเป็นหวัดแล้วครับสนได้แล้วเหรอ
ับ
ใครจะไปแคมปิ้ง อืมโอ้ย โอ้ย
no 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 ไม่อมไม่อมของพี่เมสซี่
โอ้ยโอ้ย
นี่นี่เอาเอาเถอะ
โอ้
เฮ้
ย
ย
เอาไว้
ฮะ
มันไทยตุ้งไปเห็นวันละเจ็ดโมง
ป้า
เฮ้ย นี่หายเป็นหวัดแล้ว สนได้แล้วนะ หายเป็นหวัดแล้วสนได้แล้วนะ อืมเฮ้ยเออ อืม
โอ้ย
ไหนยืนตรงว้า ยืนตรงนี้ทหารอดทน
ได้อีกเมนูต่อไป
อืม
เราไม่มีใครกินขนมถังแตกเลยเหรอ
ยืนตรง
ไม่เรากินข้าวก่อน
โอ้ย
อันนี้น้ำจิ้มบักซีดาเลยนะ
อีกเมนูหนึงไหนให้เนี่ย
ผัดกะเพรา เป็ด
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะปิดประตูหน่อยดิตามตูดไปแล้วน่ะ โอ้ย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 
ไอ้ประตูหนีมือนะลูกมานี่กันมา
ประตูหน่อยดิตามตูดไปแล้วน่ะอาเจ็บเนี่ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนมานี่ดิ โอ้ย อ้าว มาแล้วครับ วัยรุ่นฟันน้ำนมนะ มาเร็วจังวะ ปึ๊บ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 เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รถเข็นไหมรถเข็นไหม เฮ้ยเอ๊บปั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 ๊บ อืม อืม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 นี่นี่ อืม
พ่อแม่บอกว่าไปซื้อแตงกวาเห็นไหม
เออ ซื้อแตงกวา
เอออยู่ข้างรถอะ
อืม อืม
ไหนให้ตาไปซื้อ แตงกวาให้ยายก่อน
อืมดูเพลงก่อน ดูเพลงก่อน
ดูเพลงด้วยร้องเห็นกับเขาอยู่
อื ม
ร้องสิจมดิ